ใช่ครับ
อันนี้เกรด A นะฮะมันจะออกเป็นอ่อนมากเลย
แบบอ่อนสุดๆเลยครับ
เป็นวุ้นเลย
ถ้าไปขายทำมาเป็นมะพร้าวแก้วกิโลสามร้อย
ใช่ครับผม
ขายปลีกสามร้อยเนาะ
ขายปลีกสามร้อยครับ
วันนี้ปอกเยอะขนาดไหนครับเนี่ย
ก็ หนึ่งพันสองร้อยลูกครับวันนี้ครับ
ที่กองนี้คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ครับน้ำหอมทั้งสอง
มะพร้าวน้ำหอมทั้งนั้นเลย
ไปโน่นไปหา ไอ้แม่ค้านู่นน่ะเขาทำ
อันนี้ขั้นตอนสไลด์นะครับ สไลด์เป็นชิ้นนะฮะ อันนี้ร้านเก๋มะพร้าวแก้วนะครับ
น้ำตาล
ก่อนมาถึงขั้นตอนนี้ผ่านอะไรมาบ้างพี่
ต้องล้างน้ำนะครับล้างน้ำให้มันมันออกที่ขาวๆนะให้มันเหลือแต่น้ำใสเลยล้าง
อ๋อ
ล้าง
ล้างให้สะอาดจน
ล้างสะอาดแล้วค่อยมาต้ม
น้ำมันมันออกค่อยมาต้ม
ก็ถ้าจะใส่สีก็ใส่ช่วงไหนฮะ
สีนี่พวกนี้เขาไม่นิยมใส่กันถ้าใส่ก็ใส่เส้นพวกเส้นพวกเนื้อแข็ง
สี
ครับผม
อ๋อ
เนื้อนุ่มๆนี่เขาไม่ใส่กัน
ถ้าเราเห็นแบบสีฉูดฉาดสีชมพูสีเขียว
ต้องเป็นสีอ่าที่เป็น
น้ำเฮล
ครับ น้ำเฮลบอยครับที่เขียวๆที่เป็นเส้นนะเขาจะนิยมใส่พวกนั้น
อ๋อ
แต่พวกนี้เขาไม่ได้ใส่เลยครับ
เป็นเส้น เป็นเกรด C
ครับเกรดซีครับ
อันนี้เกรด A เกรด B เขาจะไม่ใส่เขาจะแบบอย่างเก่งก็คือใบเตย
เกรดเอไม่ไม่ไม่ใส่กัน ใบเตยครับแล้วก็กาแฟ
กับ กาแฟ
ครับผม
อาจจะมีลูกหม่อนบุรี่อะไรอย่างเงี้ยลูกหม่อนออกสี
ครับครับ ครับ ครับออกสีช้ำๆนะครับ
สีม่วงๆ อันนี้อันนี้กาแฟป่ะ
หยิบหยิบดู ฮะ
ครับ
ไม่ มันมะพร้าวมันอ่อนก็เลยมันขึ้นสีม่วงไง
มะพร้าวอ่อน
อ๋อเหรอไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่สีเลยนะ
อ่อนจัดนะครับ
ไม่ได้ใส่
ไม่เลยครับมันเป็นเนื้อมะพร้าว
อันนี้มะพร้าวเกรด A เลยนะครับ
สดๆเลยแหละครับผม
เกรด A ใส่น้ำตาลอย่างเดียวนะครับโอ้โหนิ่มมากเลย
ตอนเคี่ยวก็ใส่
อันนี้มะพร้าวเกรด A นะครับถ้าเกรด A จริงๆมันจะออกเป็นสี
สวัสดี
ครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเก๋มะพร้าวแก้วที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำมะพร้าวแก้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนมีหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็แต่ละขั้นตอนยุ่งยากมากนะครับแล้วก็ใช้เวลามากเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมกับผมเลยครับ
มะพร้าวน้ำหอมครับ
ไปกันเลยครับ
อ๋ออ่อนฝานก่อนใช่ไหมแล้วก็มาแยกเกรด
เนี่ยเขาให้เราชิมมะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวน้ำ
มะพร้าวน้ำหอมครับ
มะพร้าวน้ำหอมด้วยของที่ไหนเนี่ย
อ่าของของที่นี่ครับของบ้านเราเนี่ยครับ
หมู่บ้านเรา
มะพร้าวที่นี่เหรอโอ
ครับผม
บ้าน้เราปลูกได้แล้วเหรอ
ได้ครับได้ครับ
โอ้
อืม
เดี๋ยวเราชิมน้ำมะพร้าวหน่อยอย่างนี้
รูป
ต้นนี้ก็มี <laughs> มีลูก
นั่นนี่มัน
ใช้ได้เหมือนกัน
น้ำหอมไหม
น้ำหอมครับ
อ๋อเหรอ น้ำหอมไปทำอะไรอ่ะน้ำมันอ่ะ
ก็ ช่วงนี้โรงงานปิดก็เราก็ใช้แช่แช่น้ำแทนครับ อ่าใช้แช่เนื้อเนื้อเนื้อมะพร้าวมันจะขาว
ครับ ปกติเนี่ยใช้น้ำมันแช่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาไปต้มอ่ะน้ำมันจะไม่ได้อ่าเนื้อมะพร้าวจะไม่แดงครับ
อ๋อถ้าเอาน้ำของมันเองอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อเทคนิคเนาะ
ครับ
อ๋อ
แล้วมันจะพอเหรอเนื้อน้ำมันอ่ะ
ก็ก็ปริมาณที่แช่ได้แค่นั้นนะครับผม
เพราะตอนนี้ไม่มีเนื้อ
อ่า อ่าเนื้อเนื้อมีครับแต่ว่าน้ำน้ำนี่เราผ่าอ่าส่งส่งเขาหมดแล้วครับผม
โอ้โห
ช่วงปีใหม่เขาไม่รับตอนนี้
ขายได้
ขายได้ครับผม
ขายได้ ตรงนี้เขาไม่รับ
นี่เห็นไหม
ว่าเขาปิดโรงงาน
อย่างนี้เขาเรียกว่ามะพร้าวอะไรเบอร์อะไร ถ้าเป็นถ้าทำแล้วมันจะออกเป็นไซส์
อ่า
A ไซส์ B
มัน มันจะมี A B แล้วก็ C ครับมันจะมีสามเกรดครับผม
แล้วเกรดที่ทำนี่เป็นไซส์อะไรอ่ะเป็นถ้าทำออกมา
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเกรด A นะครับมันจะเป็นเนื้ออ่อน
จะอ่อน
เนื้ออ่อนแล้วอ๋อ
อ่อนมากเลยครับ
เราก็แยกใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเจอเราก็แยกเนาะ
ครับผม
เนี่ย
อ่อนๆนะครับ
ที่เขาทำ อันนี้เขาทำมะพร้าวแก้วออกมาจะเป็นเนื้อเกรด A นะครับ
เนื้อเกรด A ครับตัวนี้จะเป็นเนื้อเกรด B
อืม ในเกรด B มันจะออกแข็งๆนิดนึง
แล้วก็เนื้อครับผมแล้วก็เนื้อเกรด C จะเป็นเส้นๆนะครับ
แข็งหน่อยนี่
อ๋อเป็นเส้นเลย
ขอบครับผมกะลาจะจะ
อ๋อเอาไปแกง
อ่
ดำใช่
ได้เลย
า
ใช่ครับ
เป็นมะพร้าวแกงเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เกรด A
ใช่ครับ
อันนี้เกรด A นะฮะมันจะออกเป็นอ่อนมากเลย
แบบอ่อนสุดๆเลยครับ
เป็นวุ้นเลย
ถ้าไปขายทำมาเป็นมะพร้าวแก้วกิโลสามร้อย
ใช่ครับผม
ขายปลีกสามร้อยเนาะ
ขายปลีกสามร้อยครับ
อ๋อแต่ถ้ามีส่งก็สองร้อยห้าสิบเอาประมาณนี้
ส่งสองร้อยห้าสิบใช่ครับผม
โอ้ วันนี้ปอกเยอะขนาดไหนครับเนี่ย
ก็ หนึ่งพันสองร้อยลูกครับวันนี้ครับ
ถ้าปอกต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นเลยไหม
ใช่ครับผมต้องทำให้เสร็จครับ
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าตกค้างปุ๊บ มันมันจะเสียเลยครับเนื้อมะพร้าวมันจะไม่ได้ครับผม
อ๋อกะว่าเรามีแรงเท่าไหร่แล้วก็ผ่าแค่นั้น
ใช่ครับผม
สุดยอด สุดยอดอุตสาหกรรมมะมะพร้าวแก้วเชียงคานถ้าน้ำมะพร้าวไม่ได้เอาไปขาย
ต้องไปนู่นมันเนี่ยไปดูนู่นนู่น
ถ้ามีคนมาติดต่อแล้วก็จะขายหรือเปล่า
ขายครับผม
แต่ถ้าเรา
ถ้าถ้าไม่ได้ขายแล้วก็แช่ครับผมแช่แช่เนื้อครับ
มาแช่ มันก็จะมีประโยชน์ทำให้มะพร้าวขาวสวย
อ่าทำให้มะพร้าวขาวครับผม ใช่ครับ เนื้อมะพร้าวจะไม่ได้แดงครับ
อืม
นี่ ตอนแรกเนี่ยผ่าแล้วก็ทำ
อันนี้อันนี้ทำมานานยังครับเนี่ย
โอ้ผมทำมา สามสิบปีแล้ว
สามสิบปีแล้วเนี่ยเนี่ยโอ้โหเซียนมาก
ใช่ครับ แล้วเนี่ย เขามีกลุ่ม
คว้านวันนี้คว้านเฉพาะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งพันสองร้อยลูกโอ้ที่กองนี้คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดเลย
มะพร้าวน้ำหอมทั้งนั้นเลย
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งคือผ่าขั้นตอนที่สองคือ
อ่า
เออนี่
คว้านเนื้อ
ใช่ใช่ครับผม
ขั้นตอนที่สามคือ
อ่าขัดผิวใช่
ขูดผิว สีที่ติดกะลาสีน้ำตาลออก
ผิว ใช่ครับ
และขั้นตอนที่สี่คือ
อ่าต้องไป
ล้างน้ำ
อ่าอ่าซอยครับผม
สไลด์
ซอยซอยอ๋อซอยให้เป็นแผ่น
ไปสไลด์ครับผมให้เป็นแผ่นครับแล้วก็แช่น้ำเกลือครับ
แช่น้ำเกลือแช่น้ำเกลือประมาณ
อ่า สามสิบนาทีก็ได้แล้วครับล้างหน่อย
สามสิบนาทีแล้วก็ลง
ใช่ อ่าแล้วก็
ล้างหน่อย
ทำการอ่าชั่ง
ขั้นตอนที่ห้า
ชั่งก่อนครับต้องชั่ง
ช่างก่อน
ชั่ง
อ๋อกะว่าน้ำตาลเท่าไหร่มะพร้าวเท่าไหร่
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะเอาไปต้มครับ
เป็นขั้นตอนที่ห้า
ครับ
พอได้เสร็จ ขั้นตอนที่หก
ต้องไป ต้องไปต้มครับ
ต้องไปต้มต้มก่อน
ให้สุก
ต้มให้เนื้อมะพร้าวสุกเหรอ
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็ต้องอ่า
เป็นน้ำตาล
ต้องพักต้องพักไว้นะครับต้องพักไว้หนึ่งวัน
ต้องพักก่อนทำไม่ได้วันนั้น
ไม่ครับผม
อ๋อคือพวกนี้คว้านเสร็จแล้วก็เอาไปสไลด์เสร็จแล้วก็ไปต้มก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็ใส่ส่วนผสมของพวกน้ำตาล
ครับผมมีน้ำตาลแล้วก็เกลือแค่นั้น
น้ำตาลเกลือแล้วก็ลงกระทะ
เฉยๆครับ ใช่ครับ
ก็เชื่อมเลย
ใช่ครับ เสร็จแล้วก็ต้องพักไว้อ่าอย่างน้อยๆก็ต้องหนึ่งคืนนะต้มสุกครับผม
อืม ต้มสุกหนึ่งคืน
ต้องพัก ต้องพักไฟไว้
ต้องพักไว้
อ่าต้องพักไว้ก่อน
หนึ่งคืนแล้วตอนเช้าขึ้นมาทำ
ใช่ครับตอนเช้าเรา
อ๋อ
ก็จะมาเคี่ยวแล้วก็อ่ามันจะมีวิธีปรุงแต่งนะครับมันจะเป็นสูตรใบเตยสูตรอัญชัน
อืม
แต่ของผมมันมีวิธีคิดแบบแหวกแนวครับจะอ่าเป็นลูกแอ่หม่อนเบอร์รี่ครับ หม่อนเลี้ยงไหมครับ
อ๋อลูกหม่อนด้วย
ใช่ครับผมอันนี้เป็นสูตรที่ผมคิดเองครับ
อืมเหรอ
ใช้เลียนแบบสีธรรมชาติครับ
แล้วมันจะเป็นสีอะไรอ่ะ
อ่าสีออกสีม่วง
ออกสีม่วงเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ออกม่วงเป็นแต่ลูกหม่อนเลี้ยงไหมอะครับที่เขาใช้เลี้ยงไหมครับ
อ๋อลูกหม่อนลูกหม่อนลูกหม่อนอ๋อ
ลูกหม่อนที่เรากินสดๆอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อที่ออกเป็นสีม่วงๆอะนะ
มันเบอรี่ครับ ใช่ครับ
อืม
อ่าใช้เวลาต้มนี่ประมาณสามสิบนาที แล้วก็พักไว้หนึ่งคืนแล้วก็มาเคี่ยวอีกประมาณอ่าเกือบชั่วโมงครับ สี่สิบห้านาทีถึงจะได้ครับ
เกือบชั่วโมงเนาะสี่สิบห้านาทีประมาณนั้น
ครับผม
อ๋อ ก็ออกมาเป็นขายมีเกรด A เกรด B เกรด C สามเกรดนะ
ใช่ครับผม ครับผม
โอ้ เกรด A ก็สามร้อยถ้าขายปลีกขายส่งก็สองประมาณสองร้อยห้าสิบ
ใช่ ครับผม
อันนี้ร้านชื่อร้านของ
อ่าร้านเก๋มะพร้าวแก้วครับ
อันนี้ขั้นตอนไหนครับเนี่ย
ขั้นตอนซ่อมปอกปอกเปลือกข้างนอกออก
อ๋ออันนี้เปลือกเลยเนี่ย
จ้ะเราเราแคะออกจากลูกมันแล้วเราจะเอาอันนี้ออกหนังข้างนอกมันออก
อ๋อ
แล้วค่อยเอาไปสไลด์เป็นแผ่นจ้ะ
อ๋อเปลือกที่มันเป็น
สีน้ำตาล
อ๋อสีน้ำตาลออกให้หมดเนาะอย่างนั้นมันจะดำ
อย่างนั้นมันจะสีมันจะเป็นออกม่วงๆถ้าเราไม่เอาออก
อ๋อ
มะพร้าวที่ไปทำมันก็จะไม่ขาวจ้ะ ปอกแล้วก็ไปล้างล้างแล้ว
โอ้เนาะสะอาดเลยนะ
ล้างแล้วก็เอา
อืม
ขึ้นเขียงซอย
อันนี้ขั้นตอนเอาเปลือกออกที่สีน้ำตาลอะที่ติดกะลามะพร้าวอะ อืม หลังจากปอกเสร็จแล้วทำอะไรอะ
สไลด์เป็นแผ่นเลยจ้ะ
สไลด์เป็นแผ่นเลยเนาะ
เตรียมสไลด์แผ่น
อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ
ล้างเรียบร้อยพร้อมสไลด์
อ๋อเนี่ยพร้อมสไลด์นะครับ
A แผ่น B
อันนี้ขั้นตอนสไลด์นะครับ สไลด์เป็นชิ้นนะฮะ อันนี้ทำไมแยกส่วนครับ
มันจะมีเนื้อ A กับเนื้อ B อะค่ะ
อ๋อเหรอ
อยู่ในลูกเดียวกัน
ถ้า ถ้าข้างหน้ามันก็จะเป็น A ใช่ไหม
เนื้อ A ใช่ค่ะ หลังก็จะเป็นเนื้อ
อ๋อ
B
มันจะเนื้อมันเนื้อมันจะแข็ง
อ๋อ
ใช่
เนื้อด้านในอ่ะมันจะอ่อน
หลังลูกมันก็จะแข็งเป็นเกรด C
เออ
อ๋อมีเกรด C ด้วย ก็คนสไลด์ก็ต้องแยกไซส์เนาะ
ใช่ค่ะ A กับ B มันจะอยู่ในลูกเดียวกัน
ถ้า C ก็คือทั้งลูกเลยประมาณนั้นนะ
ใช่ค่ะเป็นมะพร้าวกะลาดำแล้ว
กะลาดำแล้วเอาไปแกงได้แล้ว
ไม่ถึงกับแบบเขาเรียกหนังหมูไหม
หนังหมูเหรอ
ทึนทึก
ทึนทึกอ่า
อืม
<laughs> นิ่มไหม
จะเป็น B
บีแข็งแล้ว
ใช่แต่เราต้องไปไป
บีก็ไม่ถึงกับแข็งมากฮะ
ไปซอยอีกรอบนึง
หลังจากขั้นตอนสไลด์แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
อ่า หมายถึง
ไปต้มไหม
ถ้าเสร็จใช่ค่ะต้ม
ขั้นตอนต่อไปหลังจากสไลด์คือต้ม
อืม
ต้มแล้วก็เสร็จเลย
ต้มแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้มเพื่ออะไรครับ
เนี่ย
เอ่อมะพร้าวสุกค่ะ
เพื่อไม่ให้เสีย
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าต้มให้มะพร้าวมันสุกด้วยไง
อ๋อให้มะพร้าวสุก ต้มใช้เวลานานไหมฮะ
ประมาณเต็มที่อย่างสี่สิบห้านาทีอะค่ะ
ใช้ไฟกลางไหม
ปานกลาง
ใช้ไฟกลางเนาะสี่สิบห้านาที โอ้โหนานกันนะขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี้ใช้เวลานานอย่างเอาไปลงกระทะเชื่อมนี่ก็เกือบชั่วโมงเลยเนาะ
อ่า ประมาณนั้นค่ะ
อืม
อันนี้ต้องเปิดน้ำให้ไหลตลอดเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่ามะพร้าวมันมัน
อืม
อ๋อ เหมือนล้างน้ำมันออกไปนิดนึง
ใช่มะพร้าวนี่คือมันจะมันมันจะมีน้ำมันมะพร้าวอยู่แล้วเนาะยิ่งหน้าหน้าหนาวอากาศเย็นอย่างเงี้ย มะพร้าวก็จะออกมันจะมันนิดนึงแล้วมันก็จะทำให้เราต้มต้มยากด้วย เปลืองน้ำตาล
อ๋อ เหมือนกะทิน้ำตาลมันไม่เข้า
ใช่
ร้านนี้ทำมะพร้าวแก้วอย่างเดียวเหรอฮะ
อย่างเดียวค่ะ
อ่าแต่อย่างอื่นก็มีขาย
ก็มีค่ะถ้าเราแต่ถ้า เราก็ถ้าถ้ามันไม่ใช่ช่วงเทศกาลหรือว่าไม่ใช่ช่วงที่ยุ่งๆเราก็ทอดกล้วยทอดมันเสริมขายขายหน้าร้านเราแต่ช่วงนี้ก็คือว่า
อืมช่วงนี้คือมะพร้าวแก้วขายดี
ใช่ทำมะพร้าวเยอะ
ช่วงเทศกาลเนาะสงกรานต์ปีใหม่
ใช่
ทำไม่ได้หยุด เดี๋ยวหลังปีใหม่สงกรานต์ก็นั่งนับตังค์
<chuckles> ขอให้เป็นอย่างนั้น <chuckles>
<laughs>
โควิดก็มาอีกแล้ว
เออ
<chuckles>
เออ ไม่เป็นไรโอมิครอนไม่รุนไม่รุนแรง
ใช่ไหมคะ
ไม่รุนแรง
อืม
โยนผิดเนี่ยร่วงไป
รักษา <laughs> โยนผิด
มีโยนผิดด้วย
เออ
อันนี้นะครับเขากำลังอยู่ขั้นตอนการต้มนะฮะอันนี้มะพร้าวเท่าไหร่นะครับ
เป็นประจำ
มะพร้าวสิบกิโลครับผม
มะพร้าวสิบกิโลน้ำตาล
น้ำตาลห้าครับ
น้ำตาลก็ห้าถุงครับผมห้ากิโล
ห้ากิโล
ครับผมสองต่อหนึ่งครับผม
โอ้โห อ๋อมะพร้าวสิบน้ำตาลห้านะครับต้มทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับใช้เวลาเบ็ดเสร็จก็ไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง หลายขั้นตอนเหมือนกันเนาะ
ครับผม กว่าจะเสร็จก็หลายขั้นตอนนะครับ แล้วก็ต้องถ้าเราพักไว้แล้วเราก็ต้องมาเคี่ยวอีก
เคี่ยวให้มันแห้ง
ใช่ครับ
ขั้นตอนการต้มหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนหลังจากนั้นก็เอามาลงกระทะเพื่อที่จะให้น้ำมันงวดให้มันแห้งก็ใช้เวลาประมาณร่วมชั่วโมงโอ้หลายขั้นตอนเหมือนกัน ตั้งแต่ขั้นตอน ปอกมะพร้าวเลย แล้วน้ำฮะมีส่วน ปริมาณไหมใส่น้ำเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ใส่น้ำครับผม
ไม่ใส่น้ำเลยเหรอ
ผัดกับน้ำตาล
ครับผม เอาใส่น้ำตาลอย่างเดียวครับผม
อันนี้ไม่มีน้ำนะฮะ อ๋อน้ำตาลเดี๋ยวน้ำมันออกเป็นน้ำเองเนาะ
ครับผม
อย่าเคี่ยวไปเรื่อยๆนะ
ครับเราก็เคี่ยวไปเรื่อย
เขาจะเคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำตาลมันก็จะออกฮะเป็นน้ำนะครับ
ๆน้ำตาลมันก็จะละลาย กลายเป็นน้ำ
อืม อ๋ออย่างนี้ต้องมีการวางแผนนะว่าเราพรุ่งนี้จะทำเท่าไหร่
ใช่ครับผม กระทะหนึ่งเราจะทำกี่กิโล
<laughs>
น้ำตาลกี่กิโลแล้วก็กะไว้
อืม อย่างเงี้ย อ่า วัตถุดิบก็ตกประมาณสิบห้าโลแต่ถ้าออกมาเป็นมะพร้าวที่เราทำเสร็จแล้วมันแห้งแล้วมันจะเหลือกี่โลครับ
มันก็อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดกิโล
หกเจ็ดโลเองเหรอ
ครับผม
โอ้ขนาดเราเติมน้ำตาลไปแล้วนะ
ใช่
เพราะว่า
อืมมันงวดเนี่ยเนาะ
มันแทนที่จะเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นมันจะ
แต่มันลดลง
อืมมันลด
ลดลง
เออใช่ไหม
ลง
ใช่ครับน้ำหนักจะ
พอ
น้ำตาลลงไปต้อง
ลดลง
ครับ
กิโลห้าโล
ครับ
ครับห้าโลกับเนื้อมะพร้าวอีกเป็นสิบห้าโล
แต่ว่าการเคี่ยวตอนแรกอ่ะเราต้องใช้ไฟอ่อนๆก่อน
เวลาเคี่ยวแห้งแล้วมันก็จะเหลืออยู่แค่
ใช้ไฟอ่อนด้วย
ครับผม
หกโลห้าโลหกโล
จะใช้ไฟแรงไม่ได้
แล้วจะใช้ไฟแรงอีกขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็นไฟกลาง
ก็ ใช้ไฟแรงเลยครับแต่ต้องให้น้ำตาลละลายให้เป็นน้ำสักครับผม
ใช้ไฟแรงเลยหลังจากให้มันเป็นละลายเป็นน้ำก่อน อืม
แล้วเราก็เร่งไฟขึ้น แล้วก็เคี่ยวจน ให้มันเหนียวครับน้ำมันเหนียวแล้วก็ เอาไปพักไว้ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาเคี่ยวกันใหม่ เราจะใช้ไฟแรงขึ้น
เนี่ยตอนนี้น้ำกำลังออกเริ่มออกแล้วนะครับ น้ำตาลออกเป็นน้ำแล้วนะฮะถ้า น้ำตาลทรายมันละลายหมดแล้วนะครับเขาก็จะเร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้อยู่ที่หนึ่งเกือบหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับ อ่าดูข้างหลังนะครับดูที่เขาทำไว้นะครับเขาต้มไว้แล้วนะครับ รอการทำให้มันงวดนะครับงวดให้มันแห้งนะฮะอันนี้นะครับที่เขาต้มใส่น้ำตาลเป็นน้ำเชื่อมแล้วนะครับนี่นะ โอ้นี่ครับ รอ การทำให้งวดให้มันแห้งต่อไปนะครับนี่ฮะ เยอะมากครับวันนี้เขาทำเยอะมากครับทำส่ง นี่เขาทำส่งประมาณสองถึงสามร้อยกิโลนะใช่ไหม อืม
นี่ไงอ๋อตัวนี้ตัวนี้แห้งแล้วเนี่ย
อันนี้รอลงกระทะให้มันงวดอีกทีนึงเพราะมันยังไม่แห้งรอเคี่ยวเขาเรียกว่ารอเคี่ยว รอเคี่ยวให้แห้งให้งวดเอาเป็นมะพร้าวแก้วต่อไปฮะ
นะครับ
สังเกตสังเกตน้ำยังไงนะฮะ
ใช่ครับสังเกตที่น้ำเวลาเราใช้เนี่ยเราจะดูว่าน้ำมันจะได้หรือไม่ได้
อืมน้ำถ้าได้มันจะเป็นยังไงฮะ
ถ้าได้มันจะเหนียวกว่านี้นิดนึงครับผม
อ๋อมันจะเหนียวเนาะ
ครับมันจะหนืดกว่านี้หน่อย
ครับ
ครับ
ครับเคี่ยวครับ
แล้วเราก็เอาไปพักไว้
นี่เอามาต้มใหม่ครับขั้นตอนแรก
อันนี้ก็ใกล้จะได้แล้ว
ครับผม
เฉพาะต้มนะครับอันนี้รอรอรอทำให้มันงวดให้มันเป็นมะพร้าวแก้วต้องรอพรุ่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
รอไว้คืนนึงฮะ อันนี้ก็ต้มเหมือนกันครับ
ใส่เขาถุงใส่บ่เออใส่ถุงที่เลย
ก็วันนี้เคี่ยวส่งไปแล้วครับ
อืม
ถ้ามันจะพอประมาณแล้วเราก็ค่อย เบาไฟลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ต้องต้องชำนาญเหมือนกันนะ
ใช่ครับถ้าใช้ไฟแรงเกินไปถ้าใช้ไฟแรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ย
ถ้าคน
มันจะไหม้ ครับ
ถ้าไม่คนก็ต้องไหม้แน่นอน
ใช่ครับเพราะว่าเราต้อง ผ่อนเบาไฟลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ไฟแรงมากไม่ได้
อืม
กว่าจะได้ครับนาน
อันนี้ก็เดือดไม่ อันนี้แสดงทีหลังใช่ไหมเนี่ย
ต้มไปเรื่อย
อันนี้ต้มทีหลังปะ
ๆใช่ครับอันนี้ต้มที่หลัง ผมยังไม่หนืดพอเลย
อืม
แต่หม้อนั้น
แปด
ล่าสุด
คิดคำถาม